ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 29 ธันวาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันจันทร์ครับ ลงสนามกันทั้งหมด 6 คู่ และ 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องแดงในวันนี้ครับ คู่แรก Oklahoma City Thunder เจอกับ Philadelphia 76ers คู่ 2 LA Clippers เจอกับ Detroit Pistons และคู่ที่ 3 9โมงครึ่ง ทีมในตำนาน LA Lakers เปิดบ้านเจอกับราชัน Sacramento Kings ไปกันที่คู่แรก OKC Thunder แชมป์เก่าซีซั่นที่แล้ว เปิดเพคอมอารีนาเจอกับ Philadelphia 76ers โดยเจ้าบ้าน OKC นำโดยเชกิเจียสอเล็กซานเดอร์ ลูเจนส์ดอต จาเลนวิลเลียมส์ครับเชดโฮมเกรและซาฮาเทนสไตน์5เกมหลังสุด OKC ฟอร์มไม่ดีครับ แพ้ไปถึง 3 เกมชนะ 2 ผู้เล่นบาดเจ็บมีเจลินวิลเลียมส์กับนิโคลาโทปิด ส่วนฟิลาเดลเฟีย 76ers วันนี้นำโดยเจ้าหนูทาริสแม็กซี่กับคู่รุ่นเก่าพอจอร์ดเสริมด้วย VJ Edgecombe ครับ โดมินิกบาโลและอันเดรดอมมอนลงแทนโจเอลเอมบีดที่อาจจะมีอาการบาดเจ็บครับ ผู้เล่นในวันนี้ครับที่ไม่สามารถลงสนามได้อย่างแน่นอนเทรนเดนวัตฟอร์ดกับเคลลี่อูเบรจูเนียร์5เกมหลังสุดซิกเซอร์ชนะ 2 แพ้ 3 คู่นี้เทียบฟอร์มกันแล้วก็ต้องบอกว่า OKC เป็นต่อค่อนข้างมากครับ แต่ในช่วงหลังก็มีปัญหาเรื่องของการผ่านเรทราคาครับ คู่นี้สิ่งที่น่าสนใจหนีไปสกอร์สูงต่ำ 226 น่าจะเชียร์สบายใจที่สุดครับ ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 การพบกันระหว่างเจ้าบ้าน LA Clippers เปิดบ้าน Intuit Dome Arena ต้อนรับการเยือนของ Detroit Pistons โดยเจ้าบ้าน Clippers นำโดยเทพเจ้าหน้านิ่งคาวายเลียนาร์ดและเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดน เสริมด้วยคริสดันครับจอห์นคอลลินส์และบรูคโลเปส ยังคงลงแทนอีวิซ่าซูบักที่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ รวมถึงบ็อกดานบ็อกดานโนวิชแล้วก็คริสพอจะไม่ลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอนครับคลิปเปอร์ชนะมา 3 เกมรวดจาก 5 เกมหลังสุดครับ ส่วนพิสตันเองครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 เช่นเดียวกันครับ โดยวันนี้นำโดยอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งอย่างเคทคันนิงแฮม เสริมด้วยมือยิง 3 ดันแคนโรบินสัน ออซาทอมสัน โทเบียสแฮริส และจาเรนดูเรนยังคงยืนเฝ้าแป้นคอยรีบาวด์ครับ พิสตันเองถ้าเทียบกับคลิปเปอร์ก็ถือว่าซีซั่นนี้มีผลงานที่ดีกว่ามากครับ แต่ในช่วงหลังก็ต้องบอกว่า LA Clippers ครับเริ่มมีโมเมนตัมที่ดีครับ วันนี้ถ้าเจอในบ้านก็คงจะแพ้ไม่เกิน 4 แต้มดีไม่ดีคลิปเปอร์ชนะ ไปกันต่อที่คู่ที่ 3 การพบกันระหว่าง LA Lakers ที่แพ้มา 3 เกมรวด วันนี้จะได้ดวลกับราชันซาคราเมนโตคิง โดยเจ้าบ้าน LA Lakers ครับนำโดยเด็กเทพลูก้าดอนชิก มาคัสมาร์ต รุยชอาชิมุระ คิงเจมส์ครับเลบอนเจมส์และดีเอเดียนเรเอตัน เลเกอร์ร่วงลงไปอยู่อันดับ 5 ในสายตะวันตกจากความพ่ายแพ้ 3 เกมรวดอย่างที่ได้บอกไปครับ วันนี้จะไม่มีออสตินรีฟกับเกฟวินเซนต์ ส่วนราชันซาคราเมนโตคิงครับ วันนี้นำโดยเจ้านินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูกกับมือสกอร์เดมาโดโรซาน เสริมด้วยดาวรุ่งนิกคลิฟฟอร์ดพริเชียสอาชูวาและแม็กซิมเรโนครับ 5 เกมหลังสุดคิงชนะ 2 แพ้ 3 ตอนนี้อยู่ในอันดับรองบ๊วยสายตะวันตกครับสถิติชนะ 8 แพ้ไปถึง 23 เกม ยังคงขาดโดมาตัสซาโบนิสแซกลาวีและทางด้านคีแกนเมเร่คู่นี้เทียบตามฟอร์มเลเกอร์เหนือกว่าเยอะครับ แต่ก็เป็นต่อค่อนข้างเสี่ยงกับฟอร์มเลเกอร์ในตอนนี้หนีไปสกอร์สูง 2-3-2 ทัศนะจารย์เจหน้าช่องแดง 3 คู่วันนี้ครับ คู่แรกชอบสกอร์สูง OKC 226 ส่วนคู่ที่ 2 คิดว่าคลิปเปอร์ความเก๋าน่าจะพอสู้กับพิสตันได้แพ้คงไม่เกิน 4 แต้ม และอีกหนึ่งคู่ครับคิงเจอกับเลเกอร์ก็สูงทุกที
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ